เรากลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราทำมาเป็นน่าจะเป็นตอนที่สามแล้ว
ครับผม ครับผม
ครับ
นะครับตอนนี้เป็นตอนที่สี่นะครับทำมาสามตอนก่อนหน้านี้ก็ได้รับกระแสที่เหมือนชื่นชอบกันอยู่นะเพราะว่าหลายคนก็อยากจะหวนหาอดีตเนาะบางบางคนที่อยากจะดูบอล
ครับ ครับ ครับ
แสดงว่าแก่แล้วอ่ะ
มานาน ไม่ใช่บางคนก็ดูบอลมานานบางทีเราพูดถึงประเด็นนิดนึงเขาก็เออได้พูดถึงอย่างกรณีอย่างคราวที่แล้วจำได้ไหมเสื้อเชียงใหม่เอฟซีมา
ครับ
ครับ
เขาก็พูดถึงว่าเออจำภาพนั้นได้อยู่อะไรเงี้ยนะฮะก็ก็ถือว่าเป็นอะไรวันนี้อ่ะคุณพูดถึงเรื่องอะไร
ครับ อ่าอ่าเดี๋ยวก่อน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณตั้งใจไหมเนี่ย
อ่าตั้งใจมานำเสนอครับ
อ่ะ ไม่โทษนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับกับอะไรเมื่อวานนี้เด็ดขาดนะครับ ไม่ได้เกี่ยวเลยนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้เราไม่ได้อะไรเลยนะฮะมันเป็นอะไรที่เราตั้งใจกันมาตั้งแต่เมื่อช่วงกลางสัปดาห์แล้วที่เราพูดถึงทีมนี้นะฮะ
ครับผม ครับผม ครับผม
นั่นก็คือทีม
พะเยา เอฟ ซี ครับ
อ่าหายไปจริงๆนะ
ถามจริงคือตอนเนี้ยผมถาม
พญารอเธอ
ไปรอที่กว้านแล้วกันปะ
ว่า อันนี้เป็นความรู้นิดนึง
เออเออเออ
จังหวัดสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือเราเนี่ย
อ่า
ตัวอักษรอะไรพี่หนุ่มว่าเยอะที่สุดที่เป็นตัวอักษรนำของแต่ละจังหวัด
พอพาน
พอพานครับห้าจังหวัดนะครับ
ชชอช้างมั้งอ๋ออ๋อพ่อพาเหรออ๋อ
อ่าชอช้างมันมีสองเชียงสองลำก็ลอลิง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่าพอพานเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะแพร่พิจิตรพิษณุโลกพะเยา
อ่าอ่าอ่า
ใช่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ อ่า
และหนึ่งในนั้น
ก็คือพญารอเธอ
ในห้าทีมเนี่ย เราส่งลีกภูมิภาคทุกทีม
เอ๊ะใครใครยี่แล้วกันวะ ฮะ
ลีกภูมิภาคทุกทีมแต่ตอนนี้เหลือแค่สอง
อ่า อ่า
เหลือแค่แพร่กับพิษณุโลก
ครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกับที่ไปตั้งลงตั้งหลังไม่เกี่ยวใช่ไหม
อ๋อไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะอ่าโอเคอ่า
ไม่เกี่ยว นะฮะ
อ่า
อ่าแล้วแล้วยังไงฮะ
ที่จะพูดถึงวันนี้คือวันนี้ขอยกพะเยามาก่อนเป็น
อ๋
ครับ
ทีมแรกนะครับ
อโหภาพนี้เก่ามาก
เก่ามากป
ดูดูแพีร่ดิ
สองพันสิบครับแพร่ตอนนั้นยังเป็นคาดอกแม่เลี้ยงติ๊กครับ
ทีมงานเร็วเกินไปนะครับอ่าอ่า
อ่า อันนี้
อ่าอ่าตามไม่ทันแล้วอันนี้คือ
เป็นภาพที่ผมถ่ายเองครับอันนี้
อ่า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 
ตั้งแต่ตอนที่เชียงใหม่ เอฟ ซี เปลี่ยนเป็นเสือปีแรกอะ
อันนี้คือปีไหนของพะเยา
สองพันสิบครับปีแรกเลยครับ
ปีแรกเลยสิใช่ไหมยังยังเห็นอดีตศูนย์หน้าลำพูนอยู่เบอร์ยี่ห้าใช
ครับผม สรวุฒิวงศ์ชัย่
นะฮะ
นะครับ
เจ้ากล้วยอยู่ไหม
ด้วย
ไม่ไม่ไม่อยู่ใช่ไหมโทษทีไม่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 ใช่ทีมนี้นะอ่าโอเค
ไม่อยู่ไม่อยู่ ครับผม ครับ
อ่าเป็นยังไงฮะเชิญเลยครับ
ก็คือตอนนั้นอ่ะผมจะบอกว่าพะเยาเนี่ย
เราพูดถึงนี้คือเราจะพูดอะไรประเด็นที่เราเปิดไปก็คือ
ประเด็นก็คือว่าหนึ่งเป็นทีมที่หายไป
เป็นทีมที่หายไปแล้วก็ไม่ส่งมาเลย
ครับผม ไม่ส่งมาเลยแล้วจุดเริ่มต้นของพวกเขาเนี่ย
อ่า
เขาใช้โลโก้เนี่ยครับพี่หนึ่ง
อ่าโลโก้เออโลโก้เนี่ยน่าสนใจ
อ่าโลโก้เขาเนี่ย มันเป็นรูปออกจะดูมีความน่ารักอ่ะเอ
คาบี้ อ๋อ
อ
<laughs> คุณก็ตรงเกินไปคุณโหน่งก็
ครับพี่
เออ
รวยเพื่อน
เขาเก็บรวยเพื่อนนะครับ
เขาเก็บรวยเพื่อน
อ่า
คือคือมันเป็น advance มากในสมัยนั้นนะ
ใช่ครับ
นะฮะ
เพราะทุกคนก็พูดถึงว่าเอ๊ะพะเยามามุกไหน
อ่า บางคนที่จะมองว่าเขาจะใช้โลโก้อะไรจะเป็นพ่อขุนงามเมืองหรือเปล่า
ใช่ไหมตอนนั้นเนี่ย ใช่ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมากลายเป็นกุ้ง
คุณพอรู้สาเหตุไหมว่าเขาใช้เพราะอะไร
อ่า พี่หนึ่งพี่หนงเคยไปเที่ยวกวานไหม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าเคยเคย
เคยแต่ผ่าน
เคยไป
ไม่เคยแวะเหรอครับ
ไม่เคยแวะ
ไปไปไป
อ๋อแสดงว่าไม่ถึงพะเยา
ไม่ถึงพะเยา
อ่า
ไม่พี่โหน่งเขาจะไปแจ่วฮ้อนอย่างเดียว
อ๋อไปแจวฮ้อนอย่างเดียว
เออ
คือตรงเนี้ย
โอ้มันล่อหน้าล่อตาอีกอ่ะเชิญ
กุ้งนะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจของพะเยาคือกุ้งเต้นนะครับ
อ๋อ
อย่าอย่าเน้นอย่าเน้นสัตว์ไปทางนู้นดิ
กุ้งเต้นพะเยา
อย่าไปอย่าไปเน้นกัน
โอ้ย
เป็นสัตว์เศรษฐกิจของทางพะเยาที่เป็นเหมือนว่า
คุณคุณอย่าพูดนะเดี๋ยวผมเอานิ้งโหน่งมาชนกับคุณนะอ่าเชิญเชิญ
ครับก็คือเขาจะไม่ใช้ความเป็นนักสู้ความเป็นอะไร
ครับ
อ่า
เหมือนเขาใช้เสือใช้ช้างใช้อะไรไม่ใช้เขาใช้กุ้ง
อ่าคือถ้าถ้าโทษนะฮะถ้าไม่ชัดเนี่ยลองไป search อยู่ใน Google
ครับผม
ครับ
นะครับพะเยาพะเยา
พะเยา เอฟ ซีสองพันสิบ
เอ อนั่นแหละรับรองขึ้นแน่โลโก้นี้
แต่ปีต่อไปเนี่ยมันจะเป็นโลโก้ที่ดูน่ากลัวขึ้นก็เป็นกุ้งเหมือนเดิม
อ่าใช่ อ่าเป็นน่ากลัวขึ้นแล้วพอหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นเป็นอินซีอ่าอินซีแห่งขุนเขาพะเยา
เป็น อินทรีแห่งขุนเขาพะเยา เอฟซี
เอฟ ซี
แต่ก็จะใช้ฉายาที่คล้องจองกับชื่อทีม
ถูกต้องแต่แต่
ก็นี่คือใช้ว่ากุ้งจอมเก๋า
อ่ากุ้งจอมเก่านี่คือยุคยุคแรกๆยุคยุคที่สักปีสองปีใช่ไหมคุณตะประมาณนั้นอ่า
ใช่ครับ ครับผม ครับ
รู้สึกด้านหลังกุ้งนี่มันจะเป็นอินทรีเปล่าใช่ไหมหรือว่ายังไง
อ่าเป็นเขาครับดอยหนอก
ไปภูเขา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 
เป็นเขาเหรอ
ดอยหนอกอันนี้จะอยู่อยู่ตรงข้ามกับกวาน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเสื้อนี่คุณเอามาจากใครเนี่ย
ผมนึกว่าอินทรี
เอาตรงนี้ของพี่แตนครับเลิกฤทธิ์ชิมบุญตัวนี้นี่คือเป็นอดีตนักเตะทำลงไทยสโมสรก็คือตอนนั้นเขามาเล่นก็อายุน่าจะสามสิบกว่าละ
อ๋อ
อ่า
เคยเล่นกรุงไทยมาก่อนนะครับ
อืม
อีกตัวอีกตัวนี่ก็คือของพี่โทนี่นะครับ
อ่าทักษิณ
เฮ้ย
ชัยรถนะครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่นะ
โอ้โหโอ้โห วันนี้ วันนี้ว่าตัวละกูอยู่ยากแล้วเหรอ
ทักษิณชัยรถนี่ก็จะเป็น
โอ้โห
ตัวประสบการณ์มาจากทางราชนาวีนะครับ
โอ้โห อ่า
อ๋อครับ
ตอนนั้นเหมือนกับว่า
อ่าอ่า
คนละทักษิณนะ
ครับผมทักษิณชัยรถนะครับมันซีเหมือนกัน
โอเค โอ้โหค่อยชั่วหน่อยใจหายแวบ
ไม่ไม่ไม่นะมันมันซีเหมือนกันนะมัน
อ๋อซี
โอ้โหเว้ย
เอ้าแล้วนามสกุลซีเลยนะทักษิณซีเลยนะตัวย่อด้วยนะ
ทักษิณซีนะโอ้ยก็พอแล้วสิจะขยี้อะไรนักหนาเนี่ย
อ๋อ
ขยี้ตลอดนะเนี่ย
อ่าเชิญเชิญ
ครับก็นี่ตอนนั้นเนี่ยโค้ชคนแรกของทางพะเยาก็มาจาก กองทัพเรือนะครับพันจ่าเอกอิสราเอลเบตคุนะครับ
อ่าอ่า
ครับ
ซึ่งก็ลงเป็นผู้เล่นด้วยตอนนั้นเขาก็
อ่า อ๋อ
ลงชื่อเป็นผู้เล่นด้วยแล้วผู้จัดการทีมก็น่าจะเป็นทหารเรือเหมือนกันตอนนั้น
ครับคือพะเยายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคบุกเบิกเนาะ
บุกเบิกครับ
ยมเป็นเป็นยุคบุกเบิกเป็นยุคที่พูดง่ายๆว่าก็หลอมรวมจากนักเตะในจังหวัด
จังหวัดแล้วก็ตัวเก่าอีกส่วนหนึ่ง
เป็นหลักใช่ไหม ใช่ผมยังจำได้ว่าตอนที่พะเยาเล่นเนี่ยก็ไปเล่นที่ฟากกวาน
ตอนนั้นปีที่สองครับ
เออนะผมผมพอจำได้อยู่ว่าฟากกวานเนี่ยโอ้โหสนามก็หื
ครับผม
สุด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 
โรงเรียนแล้วมัน เข้าไปลึกเลย
ใช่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 นะครับอันนั้นคือคือบรรยากาศตอนนั้น
ครับ
นั่นก็เป็นยุคยุคประมาณนี้ด้วยถูกไหม
ยุคประมาณนี้ครับปีต่อมาครับตอนนั้น
อ่าปีต่อมานะ
ครับ
ซึ่งในยุคยุคนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูว่าเอ่อหลังจากที่ คือพะเยาเนี่ยหายไปประมาณสักกี่ปีแล้วคุณตา
อ่า
ในวงจรของฟุตบอลภาคเหนือเนี่ย
ห้าปีขึ้นนะครับผม
เนาะน่าจะมีเนาะ
ครับผม
ซึ่งก็ยังไม่กลับมาเหมือนกันนะเพราะว่าพอพอหลังจากที่สมาคมบอกว่าอ่ะถ้าใครไม่ไหวก็ให้หยุดไปแล้วทีนี้ท
ครับผม พักทีมครับผีม
นี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าพอจะกลับมาเนี่ยจะต้องไปไต่มาตั้งแต่อเมเจอร์เนี่ย
อเมเจอร์ครับ
ซึ่งไม่ให้สิทธิ์เขาค้างไว้ในฐานะทีมจังหวัด
ครับ
ผมว่าพะเยา
เนี่ย
ครับ
นี่น่าจะเจ็ดแปดปีนะ
ก็ไม่ต่ำกว่าห้านะครับ
นะนะนะประมาณนะประมาณนะเพราะนะ
เจ็ดแปดปีนะประมาณนั้นนะเจ็ดแปดปี
เพราะว่าตอนนั้นยังอย่างของผมยัง
ผมยังได้ยินชื่ออยู่ตอนนั้นผมกำลัง
ผมยังจำได้ตอนนั้นคนพี่ต่ายเนาะที่ที่
ครับ
ครับ
พอรู้จักกันเนี่ยก็ก็เป็นคนดูแลทีมด้วยเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ก็ดูเหมือนว่าห่างหายไปนานพอสมควร
ครับ
นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า อนาคตจะกลับมาหรือเปล่านะครับเพราะว่า amateur แล้วผมก็พยายามดูอยู่นะว่าพะเยาจะกลับมาหรือเปล่า
ครับ
จะโผล่มาเมื่อไหร่
เออก็ยังไม่เห็นนะยังไม่เห็น
เพราะว่ามันจะเหมือนเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่ว่าเชียงราย เอฟ ซี ตอนนั้นน่ะ
อ
ตอนที่ก่อนจะมาเป็นเชียงรายเอฟ
ื
ซี เขาพักหรือยังไงอ่ะแล้วเด็กเชียงรายมาเล่นทางพะเยาหมดเลย
ม อืม ใช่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 
ก็ หลายๆคนนะที่ตอนนี้ยังอยู่ในเชียงรายนะ
อืม
รายซิตี้เอยเชียงรายล้านนาเอยเนี่ยก็เคยมาเล่นพะเยาหลายคน
ครับครับ อ่านะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือส่วนที่เป็นทีมที่หายไปแล้วอย่างที่บอก
ครับ
ถ้าไม่กล้าพอนี่ไม่ออกโลโก้แบบนี้นะฮะ
ครับผม
<laughs> advance จริงๆนะ
คือแบบดูน่ารักมากครับ
นะ นะครับตอนหลังมาถึงจะมาเป็นอินซี
อินซีแห่งขุนเขาครับ
หลังหลังจากอินซีอูเขามีเปลี่ยนอีกไหมหรือไม่มีละจบตรงที่อินซีใช่ไหมหลังจากนั้นก็พักทีมไป
ไม่เปลี่ยนครับก็คือจบตรงอินซีครับ พักทีมไปครับ
ตอนนี้ก็รอนะครับเพราะว่าทีมภาคเหนือเราเองเนี่ยพะเยาก็เป็นอีกทีมหนึ่ง
ครับ ครับ
ไม่แน่นะตอนนี้ว่างแล้วอาจจะมาทำทีมก็ได้นะ <laughs>
ใครครับ <laughs>
สักสักคนนี่แหละนะครับนะครับสักคนนี่แหละนะครับหรือนั่นก็เป็นเรื่องของให้เสื้อเล่าเรื่อง
ครับผมครับ
ครับ
นะคุณตะขอบคุณมากเลยกับการที่นำเอาเกร็ดต่างๆที่บางคนก็อาจจะหลงลืมไป
ครับ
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 นะครับบางคนก็อาจจะพอมาฟังเรื่องนี้เออพอนึกถึงได้เออพะเยาหายไปไหนอะไรเงี้ยนะฮะก็ก็น่าจะเพราะว่าผมเชื่อว่าแฟนบอลพะเยาหลายคนอยากให้กลับมา
ครับ
ครับ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่ามันการเชียร์ทีมจังหวัดอ่ะมันเป็นความรู้สึกภูมิใจอ่ะเนาะ
ครับ
นะนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่จริงๆครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับครั
สวัสดีครับสวัสดี
ับสวัสดีครับ
บ
ครับ